สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะสำหรับของคลิปนี้นะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน สวยหรูอลังการมากๆเลยค่ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ บ้านสวยมากๆ บนพื้นที่ถึง ห้าสิบ ตารางวาเลยนะคะทุกคน มีถึง สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ เจ้าของได้แจ้งว่าเช่นนั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ บ้านเดี่ยว ห้าสิบ ตารางวานะคะ สวยมากๆ พิกัดอยู่ที่ย่าโมห้านะคะ ตำบลบ้านใหม่ตรงข้ามเซฟวันนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะทุกคน ท่านใดกำลังมองหาบ้านสวยๆ ทำเลดีๆนะคะ ที่จะอาพักอาศัยอยู่นะคะ พิกัดจังหวัดนครราชสีมานะคะ ลองเข้าไปรับชมบ้านหลังนี้ดูนะคะ สวยมากๆค่ะ สวยจริงๆค่ะทุกคน หลังใหญ่มากๆเลยนะคะ มีถึงสี่ห้องนอนกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน มีเพื่อนบ้านนะคะ พร้อมเลยนะคะทุกคน น้ำไฟพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนด้วยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อไปที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่านัดรับชมบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์ใต้คลิปนี้นะคะ ติดต่อคุณอ้ำได้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ